สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้เรายังอยู่บนดอยม่อนแจ่มนะคะอันนี้เรามาชม บ้านวัฒนธรรมม้งโบราณค่ะ อยู่บนดอยเลยค่ะ อันนี้ค่าเข้าไปคนละ 20 บาท แล้วก็มาถ่ายวิววันนั้นน่ะหมอกหนามากค่ะ คือด้านล่างคือมองไม่เห็นอะไรเลยแล้วข้างบนก็เนี่ยค่ะได้ดู วัฒนธรรมเก่าของคนม้งที่เขาดำรงชีพดำรง ก็คือเขาก็จะมีอุปกรณ์ที่ใช้ อันนี้น่าจะเป็นแบบว่า เขาเรียกอะไรนะโม่ข้าวหรือเปล่า โม่แบบว่าทำให้ข้าวหรือธัญพืชหรือข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมี อุปกรณ์คือเด็กๆเหมือนเคยเห็นแถวที่บ้านก็จะมีแบบเนี้ยโยกไปเขาเรียกโม่ข้าวข้าวเปลือกกระเทาะข้าวเปลือกออกให้เป็นข้าวสารน่ะประมาณนั้นนะคะถ้าจำไม่ผิด อันนี้ค่ะบรรยากาศที่ อยู่ใน ดอยม่อนแจ่มค่ะก็คือวันนั้นวันที่26มกราคม หมอกเยอะมากวันที่ไปคือหมอกลงคือมองไม่เห็นข้างล่างเลยแบบนี้เลยค่ะ โอ้บรรยากาศคือดีมากคือไปแล้วคุ้มมากที่เจออากาศแบบนี้บรรยากาศแบบนี้ในความทรงจำครั้งหนึ่งที่เราขึ้นมาบนดอยแล้วเราเจอหมอกอากาศหนาวๆอะไรเงี้ยโหยหาอากาศเย็นๆอันนี้คือบรรยากาศที่เราถ่ายจากด้านบน อันนี้ก็มองไปไกลๆก็จะเป็นที่พักที่คนเขาชอบมาพักกันที่มองเห็น 180 องศา 360 องศา เราก็เริ่มกลับลงมาแล้วค่ะ ไปแล้วนะม่อนแจ่มมีโอกาสแล้วเราจะขึ้นมาหาเธออีก เราชอบเธอมากเลย สวยมากค่ะ แต่บนดอยก็คือเขาก็จะเริ่มมีที่พักเยอะมากอะไรเงี้ยความเป็นธรรมชาติก็อาจจะลดลงไปบ้าง เพราะว่าที่พักจะเยอะค่ะ ที่พักส่วนมากที่เราเห็นจะเป็นลักษณะเป็นโดม โดมก็จะมองเห็นแบบ กว้างอะไรเงี้ย
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณแล้วเจอกันค่ะ